NISHIKAWA AiR Thailand X Keerattriya ลงนามสนับสนุนโปรข้าวกล้อง ซัพพอร์ตอย่างเป็นทางการ ตอกย้ำศาสตร์การนอนอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น บริษัท โตโยสึ แอล แอนด์ ซี ไทยแลนด์ จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แบรนด์ที่นอนอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น จัดงาน NISHIKAWA AiR Thailand X Keerattriya การลงนามความร่วมมืออย่างเป็นทางการระหว่างแบรนด์ นิชิคาวะ แอร์ ที่ถือเป็นแบรนด์ที่ครองใจชาวญี่ปุ่นมายาวนานกว่า 459 ปี อีกทั้งยังเป็นแบรนด์ที่นอนคุณภาพอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น และเข้ามาทำความรู้จักกับคนไทยมากกว่า 7 ปี ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการกับโปรข้าวกล้อง กีรัตติยาฟูเจริญ โปรกอล์ฟสาว ดาวรุ่งชาวไทยในวัยเพียง 25 ปี เมื่อวันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ณ นิชิคาวะ แอร์ แฟลกชิปสโตร์ ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะก็แบรนด์นิชิกาวะนะคะเราเป็นที่นอนมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะอายุ 459 ปีแล้วมาอยู่ในตลาดไทยได้ประมาณ 7 ปีแล้วอะค่ะแล้วเราก็ พร้อมที่จะสนับสนุนนักกีฬาเนื่องจากว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะลูกค้าของเรา เป็นนักกีฬามีจำนวนมากนะคะคือด้วยผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยให้การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อนักกีฬาเวลาฝึกซ้อมหนักๆเป็นไปได้อย่างเร็วค่ะแล้วคราวนี้ค่ะด้วยความที่กีฬากอล์ฟในประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะนักกอล์ฟหญิงค่ะ กำลังรุ่งเรืองมากนะคะแล้วก็มี potential ในเวทีโลกเลยทีนี้เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้สนับสนุนค่ะเราก็ได้มาเจอกับโปรข้าวกล้องค่ะซึ่งโปรข้าวกล้องเองอะค่ะได้เห็นเวลาน้องซ้อมน้อง ฝึกอะค่ะว่ามีวินัยมากแล้วก็อดทนมากแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นผลงานของน้องค่ะว่าผลงานของน้องก็มีมาให้เห็นอย่างสม่ำเสมอนะคะทางแบรนด์ก็เลยมองว่าเนี่ยค่ะเรา เป็นหนทางที่เราจะสนับสนุนกีฬาได้นะคะก็เลยได้มาพูดคุยกันค่ะค่ะ
ในส่วนของตัวข้าวกล้องล่ะคะพอได้รับการติดต่อไปว่าทางแบรนด์จะสนับสนุนรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะตอนแรกตอนที่ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็เห็นแบรนด์แต่ว่าไม่เคยเห็นที่ไทยพอแบรนด์ติดต่อมาเขาก็บอกว่ามีที่ไอคอน Siam แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอ๋อแล้วเขาก็จะส่งตัว Air Portable Mat มาให้แล้วบอกโอ้ส่งมาได้เลยเพราะว่าเป็นนักกีฬาใช้ร่างกายเยอะอยู่แล้วอะค่ะการที่แบบต้องเปลี่ยนที่นอนบ่อยๆการที่ต้องมีเตียงดีๆสักอันหนึ่งไปด้วยกันเนี่ยมันสำคัญมากๆค่ะก็ได้ลองใช้จริงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบตอบโจทย์มากๆสำหรับนักกีฬาค่ะ
สำหรับเราเองเป็นนักกีฬา มันมีความสำคัญต่อการนอนยังไง หรือว่าการนอนมันมีความสำคัญต่อเขาเรียกว่าการผลงานในการที่เราจะทาสร้างผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ค่ะ มากๆเลยค่ะใช่เพราะว่าเราต้องนอนก่อนอื่นต้องนอนให้พอก่อนใช่ไหมคะแล้วการนอนเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราหลับตานอนเราต้องหลับให้ลึกด้วยหลับให้ดีด้วยค่ะเพราะว่ามันจะส่งผลแก่ performance ของนักกีฬาด้วยอะค่ะใช่ซึ่งตอนแรกก็จะเป็นคนนอนหลับๆตื่นๆระหว่างดึกเพราะว่าพลิกตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอได้ลอง Portable Mat ของทาง Nishikawa ค่ะก็หลับดีขึ้นเยอะมากที่รู้เพราะว่า ใส่นาฬิกาที่วัดขึ้นหัวใจวัด performance แล้วมันก็ขึ้นเป็น ผลในโทรศัพท์ว่าเอ้ยหลับแทบไม่ตื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลับ deep sleep คือดีมากๆค่ะใช่ค่ะ
อยากให้ผู้บริหารช่วยพูดถึงตัวรุ่นนี้สักนิดนึงค่ะความพิเศษของรุ่นนี้มันจะช่วยยังไงบ้าง
ค่ะที่นอนนิชิกาวะเองเนี่ยค่ะโดยมาตรฐานแล้วอะค่ะจะเป็นที่นอนออกแบบลักษณะเพื่อให้การกระจายน้ำหนักเวลานอนเนี่ยค่ะมันกระจายน้ำหนักทั่วตัวจะไม่ได้กดจุดใดจุดหนึ่ง จนเมื่อยจนเจ็บอะนะคะเพราะฉะนั้นที่นอนอันเนี้ยก็คือมาตรฐานเป็นแบบนี้ส่วน portable อันเนี้ยค่ะที่ดีก็คือว่ามันสามารถพกพาไปกับเราได้ในทุกๆที่ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับคนที่ต้องไปนอนในเปลี่ยนที่นอนอยู่บ่อยๆหนึ่งในนั้นก็คือนักกีฬาอาชีพที่ต้องคอยเปลี่ยนที่ที่นอนเนี่ยค่ะในการแข่งขันนะคะกับผู้ที่ต้องเดินทางต่างประเทศบ่อยหรือต่างที่บ่อยค่ะอันเนี้ยก็เลยและได้ทดลองเองด้วยค่ะ เราก็ปู portable เนี่ยค่ะบนเตียงของโรงแรมค่ะอีกชั้นหนึ่งก็ทำให้การนอนของเราดี ค่ะ
มันมีขั้นตอนในการเก็บรักษาไหมคะเพราะว่ามันเหมือนเราต้องแบบน่าจะต้องเหมือนพับเหมือนม้วนอะไรไปหลายๆที่อย่างเงี้ยมันจะมีผลต่อนี่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ เนื่องด้วยตัววัสดุเองค่ะมันยืดหยุ่นได้ดีค่ะแล้วก็เวลาเก็บรักษาในที่นี้ค่ะเวลาใช้ไปแล้วก็จะมีการผึ่งลมแต่ไม่ตากแดดนะคะค่ะแล้วก็ ตัวม้วนเวลาม้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีผลอะไร ค่ะน้ำหนักไม่หนักเลยค่ะเบาค่ะเพราะฉะนั้นเวลาไป
ใช่
เดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยค่ะเราก็โหลดได้เลยค่ะอันเนี้ยค่ะสะดวกค่ะ
ณปัจจุบันตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะภายใต้แบรนด์นิชิคาวะที่มาจำหน่ายในประเทศไทย
ค่ะของนิชิกาวะเองเนี่ยค่ะเราก็จะมีทั้งหมอนและที่นอนที่เป็นหลักแล้วก็รวมถึงเบาะนั่งด้วยค่ะคือทุกอันที่จะ support ให้การดำรงอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะมีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะหมอนเองก็มีหลากหลายซีรีส์ค่ะมีทั้งเป็นหมอนที่ ให้เบาๆหน่อยนะคะกับหมอนที่สำหรับนักกีฬา เลยค่ะแล้วที่นอนเองค่ะก็มีหลายซีรีส์เช่นกันค่ะสำหรับ ผู้ที่ต้องการที่นอนที่มีความ hard มันมีทั้งรุ่น hard รุ่น soft เนี่ยค่ะก็อยากให้ทุกท่านได้มาลองคือของเราอะค่ะเราเน้นที่ให้ลูกค้าได้มามีประสบการณ์ทดลองใช้ก่อนค่ะก่อนว่านอนแล้วดีขึ้นจริงแล้วค่อยตัดสินใจซื้อค่ะ
สุดท้ายอยากให้โปรเขาก็ช่วยฝากหน่อยค่ะเพราะเราเป็นคนที่ทดลองใช้มาก่อนเราก็เป็นนักกีฬาด้วย
ใช่ ค่ะค่ะก็อยากจะฝากแบรนด์ Nishikawa ไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นคนปกติการนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆร่างกายเราสำคัญต้องดูแลรักษาเขาให้ดีๆนะคะก็ลองมาลองนอนมาลองใช้ที่ช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ที่ไอคอนสยามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะได้เลย
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร